สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ เรื่องจุดเช็คอินเพจสำคัญอย่างไร ในประเทศไทยแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งคือ เฟสบุ๊ค โชว์ป้าย สถานที่เช็คอินแห่งใหม่ ถ้าประกาศว่าร้านของเราเป็นสถานที่เช็คอินแต่เพจเช็คอินไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นครับ เช็คอินผิดวัตถุประสงค์คือไปเพิ่มจากเฟซส่วนตัวเขาเรียกเช็คอินลอย อันนั้นก็ไม่ใช่นะครับ ต้องทำให้เพจเป็นสถานที่หรือจุดเช็คอินเช่นเดียวกับเพจของลูกค้าผมอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ใครอยู่แถวนั้นก็ไปอุดหนุนได้นะ เพราะสมัยนี้มันต้องลงรายละเอียดแบบถี่ยิบเลยนะครับ เขาจึงจะอนุมัติจุดเช็คอินให้เพจเป็นสถานที่หรือจุดเช็คอินครับ แล้วไอ้จุดเช็คอินเพจมันทำยากไหม คุณผู้ชมหลายๆคนเข้าใจว่าจุดเช็คอินเพจมันทำง่ายๆ ก็แค่จุดเช็คอิน ในส่วนตัวผมว่ามันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่คำว่าแค่นะครับ เพราะมันจะต้องทำองค์ประกอบของเพจให้สอดคล้องกับการที่จะเป็นสถานที่บน เฟสบุ๊ค ให้ได้ สร้างจุดเช็คอินรับดูแลเพจทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ต้องทำให้ เอ ไอ อนุมัติเพจของคุณให้เป็นสถานที่โดยลงรายละเอียดของเพจแม้กระทั่งการสร้างโพสต์ เช็คดูโพสต์ว่าไม่ละเมิดมาตรฐาน ไม่ทำผิดกฎ คือไม่ควรแชร์ แชร์ยังไง สมมติไปเจอโพสต์ใดๆ คลิกปุ่มแชร์นะครับ แล้วแชร์มา แชร์ไปที่ไหน แชร์มาที่เพจอันนี้งดนะครับ และมาตรฐานการสร้างโพสต์ต่างๆ ดูตัวอย่างจากเพจนี้นะครับ อู่ช่างมอสออโต้คาร์ ใส่รูปภาพแคปชั่น ง่ายๆ ชัดเจนโพสต์แบบนี้ นี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ดีครับ ใครอยู่ถนนน่านพะเยา แถวๆสำนักงานขนส่งก็แวะไปใช้บริการนะครับ ร้านซ่อมรถยนต์ นอกจากเรื่องมาตรฐานของเพจแล้ว สิ่งสำคัญคือ การกรอกข้อมูลเพจให้ถูกต้อง ร้านซ่อมรถก็ควรให้บ่งบอกว่าเป็นร้านซ่อมรถนะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับ ในบางช่วงมัน error ครับ มันไม่สามารถบันทึกข้อมูลเช่น บันทึกเมืองไม่ได้ จะมีการอัปเดตระบบ ส่วนก็ต้องแก้การ error ทำไงก็ได้ให้มันเมมให้ได้ จริงๆแล้วมันไม่ค่อยปกติครับ เฟสบุ๊ค เขาเขาจะมีการอัปเดตระบบเรื่อยๆครับ สงสัยว่า เอ๊ะทำไมเราทำเราทำถูกต้องทุกอย่างแล้วมันไม่อนุมัติ มันมันอาจจะเกิดจากการ error ของระบบครับ มันไม่สามารถเซฟข้อมูลบางอย่างได้ หรือไม่สามารถเปิดสถานะบางอย่าง เอ ไอ Robot มันก็ไม่สามารถอนุมัติจุดเช็คอินให้ได้ครับ และไม่ใช่ทำหนึ่งวันสองวันแล้วเขาจะอนุมัตินะครับ ในระหว่างการรออนุมัติต้องไม่มีการละเมิดมาตรฐานนะ บางคนเล่นแชร์นางแบบสาวสวยลงมาที่เพจ โดนจับสแปมงานงอกเลยนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ